สวัสดีครับวันนี้พอน้องแซนดี้กับสีมาอัปเดตปลาหมอชีพี่นะครับ กับปลาดุกสีไปขุนหัวหันน้องซันดีสวัสดีครับแล้วสวัสดีครับ
นะครับ
วันนี้น้องซันดี จะไปเกียร์ปลาเข็งหรือว่าเกียร์ปลาหมอชีพี่ ไปมาเร็ว หัวร้อน สวัสดี อ่ะขุนปลาลูก บ่อนี่บ่อปลาหมอที่พี่นะครับพี่น้อง
อุ๊ย ปลาตรงนี้ก็กินได้ว่ะ อุ๊ย อาปักอะ
พี่น้องเบิ้งพุ่นนะบุบบับบุบบับบุบบับอยู่ครับ เพิ่นก็คือที่เสียของเพิ่นละเนาะ
อาปัก
ครับพี่น้องไปบ่อปลาดุกก่อน
ปลาของมัน จะหนีอุ้ย
ถึงบ่อปลาดุกแล้ว บ่อปลาดุกแล้ว ผมเอาผักตบออกพี่น้อง เอาผักตบไปไปมักปลูกของ แล้วก็จงเบียร์ไว้บ่หลายครับ พ่อจะตักให้ดู โอ้โห อย่างงามเลยครับ
อุ้ยตัวสีม่วง
สวยๆฮะ เกียร์ขุนนะน้องซันเดย์ขุนนะน้องซันเดย์ขุนปลาดุก เออ น้องซันเดย์ขุนปลาดุกอืม ครับ พอลูกพอทีนี้ พอ
สีแดง สีแดง
ครับพี่น้องบัดนี้ก็สิไปเอางัวเขาคอกคือเก่านะครับ คลิปนี้ก็อยากให้พี่น้องกดไลค์กดแชร์นะครับขอสวัสดีครับ